ขอบพระคุณจากคุณแม่หน้าร้านใช่ไหมคะคุณแม่ สาธุบุญกับคุณแม่สิรินทิพย์ด้วยนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ กล้วยห้าแตงห้าจ้าเดี๋ยวย่าเดี๋ยวค่อยแบ่งกัน นะคะแม่นางมาเด้อมาเด้อนะคะได้นะคะ กล้วยห้าแตงห้าจ้า เอาสับปะรดก็ได้แล้วแต่ชอบ ทั้งหมดอ่ะ10 ถุง เชือกละ3 ถุงอ่ะ เชือกละ3แต่ให้ปู่เยอะหน่อยให้ปู่4อ่ะปู่โอเคโอเคค่ะทางนู้นแตงโม3นะคะ เดี๋ยวนับดีๆยายนวลไปกี่ถุงยายนวล3ยายนวล3ปู่เอา4ปู่พิเศษปู่พิเศษ ปู่อาวุโสนะคะอาวุโส น้องตะวันเดี๋ยวรอก่อนนะเดี๋ยวนะ คุณแม่ป้อนหน้าร้านก่อนน้องตะวันก็ยังอยู่นะคะน้องตะวัน ขอบพระคุณค่ะแม่จ๋าขอบพระคุณคุณแม่สลินทิพย์นะคะ โอ้ใครเดินมาอ๋อนั่นพลายโคก ขอบพระคุณค่ะคุณแม่หน้าร้านนะคะอานนท์พลายโคกมา อย่าไปเปิดนะคะ ไหนเปิดตรงไหนเหรอเราไม่เห็นอันนั้นพลายโคก ขอบพระคุณนะคะคุณแม่ สมบัติอยู่ไหนอ่ะ บอกไม่เห็น เขาไปไหนไม่รู้ เขามาจากอ๋อเขามาจากงานแห่เขากลับบ้านเขา ปูได้4 ถุงเลยนะคะเชือกเดียวนอกนั้นก็เชือกละ3ขอบพระคุณนะคะคุณแม่เดี๋ยวย่า6 มัด60 มัดเดี๋ยวแบ่งไว้กองกลางก่อนเนาะ คุณตามาฝากก่อนนะตาจะกลับหรือยัง คุณตาพลายตะวันนะคะแกจะกลับแล้วนะคะอยู่ห่างบ้านเรา10 กว่ากิโลนะคะเอ็นดูผลไม้ ไปฝากน้องตะวันได้นะคะน้องตะวัน ตาก็จะกลับหรือยังนะคะขอเอารอสักหน่อยโอเคขอคุณแม่อ้อนคุณแม่เอา
ยังไม่กลับรออีกสักถุง
ฝากคุณแม่คุณแม่ดูอยู่
ครับเอาคุณแม่ฝากด้วยครับ
น้องตะวันนะคะน้องตะวันนะคะเขา
น้องตะวันด้วยครับ บ้านอยู่ไกลครับ
บ้านอยู่ไกลแกจะได้กลับก่อนนะคะ จ๋าแม่จ๋า คุณแม่แพมสวัสดีค่ะแม่ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะทำไมแอปเขียวไม่ได้งง ไม่ได้ยินเลย แป๊บนะคะ
ใจมา
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณแม่
โอ้โหอย่ามาขนาดนั้นลูกเอ้ยไม่ได้เห็นหน้าสวยๆนะ
เพิ่มเติมได้นะคะ เหมือนเสียงน้องอายจะมาแล้วโอ้โหกุหลาบขอบคุณค่ะ โอ้ไม่ได้เปิดไม่ได้ดูเลย
จะเอา
คุณแม่แพมจ๋ากราบขอบพระคุณนะคะแม่
เอาไปอยู่ลงในไลน์แม่ด้วย
เพิ่มเติมได้เด้อคุณพ่อคุณแม่จ๋าทักมาได้เลยนะคะขอบพระคุณคุณแม่แพมนะคะ
จ้าสวัสดีแม่โดม
สวัสดีผู้ใหญ่ใจบุญนะคะ
ไปดู ที่ตามดีกว่านำยายแล้ว
แจ้ง